เอเล ชาแนล สวัสดีค่ะ สวัสดีวันไลฟ์สดนะคะ พี่น้องมื้อนี้วันไลฟ์สดวันที่ 21 สิงหาคมนะคะท้ายตอนนี้6โมงครึ่งค่ะพี่น้องว่างจากแอดมินแป๊บหนึ่งเดี๋ยวท้ายคลิปให้พี่น้องชมบรรยากาศกันค่ะ มาเจอกับแม่คิงเลยนะครับเป็นกำลังสีแต่งเป็นผู้หญิงค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะแฟนคลับของเอเล่นะคะ แม่คิงกำลังจะแปลงร่างนะคะ
เดี๋ยวมาดูเทคนิคการทำกันนะคะว่าทำยังไงบ้าง
เทคนิคการทำจากหัวโปกแล้วก็กลายเป็นมีผมเต็มหัวนะคะ
เดี๋ยว
โดยช่างนนท์ค่ะ
สวัสดีครับ
นนท์ค่ะ
พี่น้องเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
นนนี่น่ารักนะคะเขาเป็นทุกอย่าง
<laughs> เป็นทุก
ทั้งผู้ตัดชุดทั้งแต่งชุดแต่งหยังนะคะเป็น costume
เป็นทุกอย่างให้คุณแล้ว
ถ้าเป็นทุกอย่างแหละก็ทั้งแต่งหน้าทั้งกัน ทุกอย่างค่ะพี่น้อง
เฮ็ดเวทงเวทีนะเฮ็ดฉากนะคะ
น้องนนท์นี่แหละเฮ็ด เนียน เดี๋ยวดูกันนะครับมื้อนี้รอบนี้น้องนนท์ประดับเวทีนะคะพี่น้อง
ค่ะ
ใส่ผ้าขาวม้าผ้าขาวม้า
เออ
ขาวม้าทำไม
ให้มันดูแตกต่างแล้วก็บอสก็บอกว่าจะเปลี่ยนไปทุกรอบนะน้องเอเนาะเปลี่ยนไปทุกรอบเพื่อความแตกต่างแล้วก็แบบว่าให้มันเข้ากับโชว์นะคะเพราะฉะนั้นแล้วรอบหน้าก็จะเปลี่ยนอีกนะคะ
แมนค่ะ จ้ะ แมน
เออ
พอสิเปลี่ยนให้มันมีหลายมิติขึ้นค่ะ
แม่
เปลี่ยนไปทีละ รอบแต่ละรอบนะคะถือว่าซ้ำค่ะพี่น้อง
ด้านหลังนี่กับเครื่องปั่นไฟได้พี่น้องดังบึนๆ
ดังวืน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 อยู่ใส่เครื่องปั่นไฟ
ก็ด้วย
นี่เป็นห้อง costume นะคะห้อง costume ค่ะพี่น้องอยู่ข้างห้องเอนี่แหละห้อง costume มื้อนี้ห้องเอบ่ได้เปิดใช้บริการบ่มื้อนี้ห้องบ่ล้น <laughs> บางรอบก็
แต่ก่อนเราก็อยู่ห้องพี่เอนะครับแต่ก่อน
จะ แต่ห้องนี้ติดแอร์เรียบร้อยแล้วก็เลยแบบ
ห้อง แต่ว่าบอด
จ้า
นั่นล่ะ
อันมันก็ติดเอให้ก็เลยบ่ได้รบกวนห้องพี่
บ่ดอกอันคันมื้อใดนักแสดงหลายก็ได้อยู่คือเก่าล่ะ ทุกรอบมันก็สิมีอันพี่เพนบ่าวนานายังได้แสดงนำค่ะพี่น้องมันก็สิบ่พอกันอยู่ก็ต้องอยู่ห้องเอนำ
เนี่ย
อันนี้คือแต่งเอาเองได้พี่น้อง
แม่เป็นฉากเลย
ค่ะอันแรกเลยโชว์แรกเลยค่ะ
ฉาก โอ้โชว์แรกโชว์อันยังก่อน
โชว์แรก อะไรนะ เกี่ยวกับเนี่ย
ค่าน้ำนมหรือว่านั่น
ค่าน้ำนมค่ะค่าน้ำนม
ใช่ทัน
วันแรกค่าน้ำนมบ่เฮ้ย
ค่ะโชว์เปิดเลยค่ะ
แมนแมน
แล้วก็อีหยังล่ะสารพันย่ำเลยกัน
สารพันก็ช่วงเปิดตัวหัวหน้าค่ะ
ปวด
ลืมสคริปต์เลย
ช่วงเปิดตัวหัวหน้านะคะ
สคริปต์หลายๆพี่น้องเอ้ยว่ามัน80เพลง
เลิศอีหลีพี่น้องคุ้มค่าอีหลีค่ะคุ้มค่ามากนะคะ
เห็นสคริปต์อะไรก็จำไม่ได้ว่าช่วงไหนเป็นช่วงไหน
ค่ะ
มันหลาย
วันนี้ก็ติดตามด้วยว่าแม่คิงจะแต่งเป็นกี่แบบกี่ลุคนะคะวันนี้นะคะ
แม่คิงคือทุกลูกโลด
เออ
แล้วเห็ดคือว่าเป็นบางระจันนั่นผู้ชายก็เห็ด
เออฮ่าฮ่า เป็นบัสยาแบบพี่น้อง
บางระจัน
พี่น้องนะตลกคนผ้าวา
เอามานี่เป็นพิธีแม่เป็นพิธีกรนะมัน
โดยตรงค่ะเดี๋ยวรอดูนะคะ
พิธีกรอันนั้นไหมครับพี่น้องมันจะไม่ช่วงเหมือนเงาเสียงพยาบาลฟินแลนด์ค่ะ
เออ
แม่คิงนี่แหละ
ค่ะ
แล้วยังบอกเก่ง
อีหลีพี่น้อง อันจะว่ากันจังไดกันให้อภัยได้พี่น้องเด้อแบบมันว่าแบบ อันฝึกหัดนะคะ
อย่าเพิ่งหาตัวเองเป็นพิธีกรที่จะโดนเลย
มันเป็นชำนาญการเด้อพี่น้องได้ให้อภัยกันเด้อค่ะ
ไม่คิงเว้าดีอยู่แล้ว
นะคะ
อ่า
ก็เดี๋ยวติดตามดูอุตส่าห์ไปเอาชุดมาใหม่นะคะการในการเป็นพิธีกรไม่ธรรมดานะคะ
นี่
ชุดและเครื่องเพชรนี่คือสำหรับเป็นพิธีกรนะคะ ไปหาชุดมาเลย แล้วก็ที่แรกอันไปร้านชุดก็เลยถามเขาว่า ดูชุดหน่อยค่ะ อันสร้างเขากับว่าเอาชุดนี้ก็เลยว่าเอาอ๋อไม่เอาค่ะเพราะว่าบอส จะใส่สีนี้ในการโชว์เดี๋ยวมันจะซ้ำกับบอสว่าซะ เอาติล่าเดี๋ยวจะซ้ำกันก็เพิ่นนึงสินะคะก็เลยว่าเอาสีใหม่นะคะ
จ้า
เดี๋ยวพี่น้องก็เลยได้สีที่พี่น้องจะเห็นนี่นะคะนะครับติดตามเบิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้เอเล่น้ำเป็นสุยางกันเอเล่ก็ได้นะคะ
ค่ะ
เออ
บ้างไปเรียนมีดเลยเดี๋ยวเลยเรียนมาของน้ำก็เลยมาพอไม่คิงแต่งหญิงเลยกันขอถ่ายคลิปไม่คิงแป๊บนึง
เออ ค่ะ แม่ ไม่คิงก็ไม่ได้ลงคลิปมา2 วันเพราะว่ามันมีปัญหาต้องตัดต่อคลิปก็เลยบ่ได้ลงคลิปเดี๋ยวสิจังสิลงย้อนหลังได้พี่น้องเด้อสิลงให้เบิ่งอยู่นะคะ
อืม จ้าติดตามช่องแม่คิงน้ำเนยค่ะพี่น้องผู้ใดเบิ่งช่องเอเลอยู่
ค่ะ ค่ะ
แม่คิงแหละที่สุดแล้วเฮ็ดสุอย่างอร่อย
ค่ะ
ค่ะน้องนนท์นนท์เอช่องบ่
ยังไม่ได้ทำครับ
ยัง
อ๋อพี่นนท์ไม่ได้ทำ เฮ็ดคนอีกสิเบิ่งดีได้แหละตัดชุด
ค่ะ
เออ
ว่าจะทำอยู่ของน้องนนท์นี่นะคะ ใครเคยเห็นMV cover MV ของบอสนะคะที่ใส่ผ้าถุงสีน้ำเงิน
อืม
แล้วก็เป็นผ้าไทยนะคะ แล้วก็เสื้อสีขาวcover เพลง
ช
ชวนน้อง
วนน้องไปเฮ็ดกัน
ไปเฮ็ดกันนะคะ อันส่วนไปเฮ็ดกัน ช่างนนท์นะคะ เป็นคนตัดนะคะ เป็นคนตัดผ้าถุงนั้นนะคะ เดี๋ยวให้จบไลฟ์นี้นะคะ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวช่างนนท์จะเปิดรับอยู่นะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็มีแบบแม่ๆที่สั่งจองมาแล้ว แต่ว่าเราก็ยังไม่กล้าโพสต์เพราะว่าเราติดไลฟ์อยู่นะคะ
ค่ะเปิดรับออเดอร์จ้า
ให้จบไลฟ์นี้นะคะ เดี๋ยวจะโพสต์แล้วก็เดี๋ยวจะช่วยแชร์ แล้วก็ใครอยากได้ผ้าถุงสวยๆ
อ่า
แม่เขาอยู่ใส่
ไว้ใส่ไปวัดไว้ใส่ไปงานต่างๆ ก็เดี๋ยวรอนะคะ
เบิดหรอบ่
หรืออยากได้ส่งใดสั่งตัดใดแม่นบ่ค่ะ
รอ แมนค่ะจะเอาแบบว่าจะเอาแบบเหมือนบอสเลย หรือว่ามันจะมีแบบกิมมิคที่
เนี่ย
ไม่เหมือนกับบอสก็มีนะคะ แล้วก็จะมีราคาที่ต่างกัน
เป็นเลปอ
ก็เดี๋ยวจะโพสต์ให้ดูนะคะ เพราะว่าอันบอสเป็นแฮงอันนี้มาแล้วว่ามีคนอยากได้หลายนะคะเพิ่นเห็นแบบว่าชุดไอ้ที่บอสใส่มันงามนะคะช่างน
นี่เอื้อย
ตัดได้เบิดแล้วล่ะครับพี่น้องนนตัดได้เบิด
นท์เพิ่นตัดเป็นของขวัญวันเกิดนะคะ ให้บอสวันนั้นก็เลยแบบได้ใส่ถ่าย MV ด้วยนะคะ
เฮากับบ่ฮู้เนาะว่า
อยากได้แบบใดก็ลองถามมาครับพี่น้องเพื่อตัดได้หรือยังตัดได้เบิดนั่นล่ะ
เฮากับบ่ฮู้เนาะว่าเฮาเฮ็ดเสร็จ
ค่ะ
เพราะว่า
เฮาก็
ในการใส่โชว์การแสดงการโน่นก็ตัดไม่เบิด
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อคืนกับฮอตตี 4นะคะ ปิดจ็อบตี 4:40นะคะ
จ้า
อันขอบทีมงานเข้มแข็งอีหลี
โอ้ย
คุณคู่เพชรผู้ดินมาตีซอย4คนนั่นมือโพงไปพี่น้อง ตาหัว พักกันกินM150วาสเนีย
บ่เค็มจังไหนมึงที่รักกันเอ้แน่นกะมึงหยังบ่สั่น
เอา
ที่รักน่ะ
เลิศ
ที่รัก
ตบเด้อ
แม่เจ้าสิเป็นนักแสดงอันนึงอยู่เด้เอเสนอเอื้อยเราไปแล้ว
เนี่ย
เมื่อหลวงพวง นี่ทอนเป็นผู้หญิงทอนกับเต้ยลองเอาเจ้า
เนี่ยน้องเพิ่งขึ้นบ่
มันละเสียวบอเลยเราหลังพี่มีสองคนเราเบิ่งกัน
สวัสดีค่ะ
ที่รักสวยงามมากค่ะพี่น้อง
อยู่ในช่วงเตรียม
ที่รักเนี่ยไอ้เงาะ
การนะคะ
ไอ้งอเนี่ยมันนี่
ไอ้เงาะมันเป็นผู้หญิงอีกแล้วมื้อนี้ เดี๋ยวประกวดไม่เคียงลายเฮ็ดให้มันเสร็จเนาะหนูก็จะไป
ค่ะ
จะไปอนุมัติต่อ
หลายบทบาทหลายบุคลิกนะคะตอนนี้ก็ยังมี
ก็ยังลังเข้ามาเรื่อยๆค่ะพี่น้อง
FC ที่แบบว่า ยังซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ไม่ขาดสายนะคะ ต้อง
แห่งไก่เนี่ยแสดงแห่งลังเข้ามา
แมนค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วกัน
จะทุ่มหนึ่งอ่ะ
ผู้ใดที่เขามาแล้วก็ติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ มีอีหยังขาดตกบกพร่องกันให้คอมเมนต์ไว้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวบอสเพิ่นสิได้อ่านแล้วก็จะนำไปปรับปรุงนะคะ พี่น้องค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้าฝากติดตามแม่คิงนะคะ จะมีผลงานใหม่ๆมาให้ดูเรื่อยๆทีมขี้เอ็นงานนะคะเป็นขี้เอ็นงานทีมคอตุ่มเป็นทุกอย่างแหละค่ะพี่น้องกับน้องนนท์
ค่ะ นั่นเห็นบอบัตรผมกำลังที่เป็นผมแล้วพี่น้องค่ะ
สวยแล้วค่ะ
พี่น้องผมสวยแล้ว นะคะ เดี๋ยวจะให้ช่างแต่งหน้าเพิ่นแต่งให้ใหม่อีกนะคะ
นี่
อันนี้ไม่กินแค่รองพื้นนะคะแต่งหน้าเองไม่ค่อยสวยปานไหน
จ้า อันนี้คือวิธีแต่งเติมผมให้เป็นผู้หญิงเนาะค่ะพี่น้องจากแบบผมสั้นนี่เนาะจ้า
ค่ะ เทคนิคการใส่ผมให้ดูเป็นผู้หญิงนะคะ ให้ดูหวานเหมาะกับโชว์นะคะ
จ้า ค่ะเดี๋ยวไปอนุมัติต่อแล้วนะคะ
บ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบายค่ะ
จ้าพี่น้องตอนนี้แปลงร่างแล้วนะคะ เข้าฉากแวบๆพี่น้อง จักรีผู้นี่จะแล้วแต่มือกล้องสิจับคือสีแวบๆ ใส่ชุด PPE นะคะ เลยแล้ว ไม่ยืนอยู่ใส่นะ ไปนั่งอยู่ในเว็บล่ะนั่งสอนนั่งร้องนั่ง เมื่อกี้สีเลือนกันเลยน้องมันก็ได้
อยู่คนละมุมเหรอ
อยู่คนละมุม เป็น สามคนค่ะพี่น้องมีน้องเอ็มมีไอ้หนุ่มไป ตอนนี้ก็กำลังทำการแสดงอยู่นะคะ อันพามาเบิ่งน้องรักค่ะพี่น้องรักรักกัน
สวัสดีค่ะอุ้ยเขียนไง
รักรักกันที่อย่างนี้เลย
เอาเจ บอรักแล้วนี่เจ้าเจ
ไม่เคยไหลนะหนู ใส่ชุดไหมสวยเด้อพี่น้อง
อาจจะเตะนิดนึงนะคะเพราะว่าขาสั่น
ไม่ต้องบอกมันรู้อยู่แล้วนี่
นี่เห็น
น้อง
บ่เคยถือกันจักเถื่อ
อุ้ยน้องไพ่ฮะกระดอ เอาน้องไพ่ รู้สิไปเลย
เราเป็นใคร
โอ้กระบาลมันก็นอน
กินยา2 โมงเช้า
โอ้บ่สำบายกว่าอายุทั่วไปมันบ่อ่อนเอือแล้วเลยโทษ
ระวัน
มันรับประสัน
คอยมูแล้วนอนตอนไหนคนก็ค่าจะแต่งเห็นคนก็ค่าจะแต่งตัวเมียคนก็เป็นหัวซาเราหัวแต่ว่าเรากินยาแล้วก็นอนหัวเป็นหัวซา
โอ้เอาบ่บอกว่ามันไข่
ก็เราก็วางเด็กคนกับบุ้งกัน หัวแต่ว่าอันนางอนุมัติแล้วข้าวนุวั
เฮ็ดมาลงมาอยู่ช่วง 4-5 โมงแรง
อันนั้นลอกใครแน่ลอกเราบอก ก็จะมาสีเฮียนี่นมกับบ่มี ขากระสัน
อันนี้ก็บ่ต้องบอกหรอกครับเพิ่นฮู้อยู่ ความสั่นกับความบ่มีนมมันสินะ
พี่น้องเบิ่งแกงข่อยละยี่เบิ่งเอื่อยได้นี่เพิ่นว่าถือกันมือนึงเด้อว่าซั่น นำมาที่เลย
นี่
3 วิ
เอา ฮักดาว
นี่แหละผู้เฒ่าตาตีบพี่น้องบ่ค่อยเห็นหงแน่ปานใดเห็นบ่ตาตีบปานนี้พี่น้องเฮ็ดหยังก็แบบ
ตายได้บ่
<laughs> เอ้าตายาน
ตายใหญ่ก็ได้
คู่มือนี่ตอนเพิ่นมาอยู่แรกเพิ่นก็ไปวนปานนี้เด้กินเหล้ากินเบียร์นำกันนี่ก็ยังอายุคู่มือนี่บ่สิซ้ำพี่นุชซี่ละจ้า
โอ้ย
เป็น
ก็เห็นเจ้าของจ้อยก็อ้างดี
บ่ได้จอยด้วยวนขึ้นเบื้องต้นแขน
แห้งๆนั่นเขาว่าบ่มีแนวกินกันแห้งๆนั่นมันต้องสี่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 
แจ้งคู่มือบ่
โอ๊ย พี่น้องมึงนี่มันตลอดเลยพี่น้องเบิ่งหนาอยู่เนาะยามเขาอยู่เงียบๆนี่มันจะมาเคาะปะลงโปงเก่งขึ้นเนาะ
อย่ามาล่าแก่เนาะมื้อนี้มื้อวานให้หยังกินก่อ
น้องเอ็มนี่แหละ นี่ยังกันเลย
มื้อวานให้หยังกินก่อ
นี่ยังวะ
คือเหม็นแต่มื้อวานให้หยังกิน
โอ๊ยทอดปลาทอดปลา หาว
ทอดปลาหมึกขอไปนั่งขี่ว่าเหม็นเหม็นขี่ขอเหม็นทอดปลาหมึก
แต่ว่าขี่ไปติดด่างมันหน่อยนึงอยู่ดอกหนูมันก็เลยเหม็นคัก
โอ้ย บอ
แม่น บรรยากาศของการแต่งตัวพี่น้อง
เป็นแต่ดาวตลกนะคะ
ตาตลกเหรอ ตอนนี้ก็ทำการแสดงอยู่นะคะการแสดงยังไม่จบ พี่มีกับนางล่อร้องเพลงค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้า
อย่ารอขึ้นรอบต่อไปค่ะ
พี่มีสวยๆมานี่
โอ้ยขอบคุณค่ะ
สวยอีหลี อันแม่อันพี่เบียร์ถ่ายรูปนั่นสวยๆ
จ้ะแม่นบอ
จะสิไปเบิ้งในเพจเราน่ะล่ะ
ขอบคุณนะคะ
งามๆจ้า จ้าแสดงอยู่กับพี่น้องเดี๋ยวรอเลิกงานอีกที่หนึ่ง ค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ การแสดงไลฟ์สดของเราก็จบไว้เพียงเท่านี้นะคะ พี่น้องตอนนี้ก็ตีหนึ่งครึ่งกะเก็บของทีมงานบาวผู้ไทยเพิ่นกะกำลังเก็บของนะคะ เอกะ สิกลับมาอาบน้ำเราไปกินข้าวครับพี่น้องพวกพี่แพรรออยู่นะคะ เดี๋ยวไปอาบน้ำสักแป๊บนะคะเราไปกินข้าวต่อสำหรับคลิปวันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเอเลชาแนลด้วยนะคะสำหรับขอบคุณและสวัสดีค่ะ